ปวดสะโพก ชาร้าวลงขา ปวดสลักเพชร ส่วนมากจะพบร่วมกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ควรจะได้รับการตรวจเช็คก่อนว่าสาเหตุก็จะไม่ถูกกำจัดออกไป ยากลุ่มแก้ปวดอักเสบนะคะ ซึ่งสามารถใช้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบในคนที่มีอาการปวดสะโพก ชาร้าวลงขาข้างใดข้างหนึ่ง หรือที่เรียกว่า Piriformis syndrome หรือในบางคนก็อาจจะบอกว่าปวดสลักเพชร จะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร และจะทานยาอะไร วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้รับสาระความรู้ดีๆ สำหรับคนที่รักสุขภาพและสนใจที่จะดูแลสุขภาพค่ะ ในคนที่มีอาการปวดสะโพก หรือบางทีเรียกว่าปวดสลักเพชร หรือว่าชื่อทางการแพทย์นั้นเรียกว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท โรคนี้เกิดจากการที่ sciatic nerve ซึ่งเป็นเส้นประสาทเส้นหนึ่ง มาจากไขสันหลังและลงไปเลี้ยงขา เกิดการกดทับหรือเกิดการหนีบของกล้ามเนื้อที่ชื่อ piriformis ทำให้มีอาการปวดอาการชาขึ้นได้นะคะ โดยปกติแล้วอาการปวดสะโพกชาลงขานี้ ส่วนมากจะพบร่วมกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท จากงานวิจัยของต่างประเทศนั้นจะพบอยู่แค่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็น piriformis syndrome หรือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทแบบเพียวๆ ดังนั้นในคนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาเหล่านี้ ควรจะได้รับการตรวจเช็คก่อนว่าอาการปวดที่เกิดขึ้นนั้นมาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือไม่ เพราะว่าถ้าเรารักษาเฉพาะที่บริเวณที่มีอาการปวดนั้นก็คือที่สะโพก สาเหตุของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็จะไม่ถูกกำจัดออกไป ทำให้อาการปวดนั้นเรื้อรังได้ค่ะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาท ส่วนใหญ่จะเกิดในคนที่ต้องนั่งนานๆอยู่ในท่าเดิมนานๆหรือมีการนั่งที่ไม่สมดุล เช่นเอากระเป๋าตังไว้ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง เวลานั่งทำให้นั่งทับกระเป๋า ทำให้มีการบิดของสะโพกที่ไม่เท่ากัน ทำให้กล้ามเนื้อ piriformis นั้นไปกดทับหนีบเส้นประสาทได้ค่ะ หรือในบางคนที่เกิดอุบัติเหตุ เช่น ลื่นล้มก้นกระแทก หรือมีการไปชนบริเวณสะโพกแรงๆ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้นะคะ สำหรับการดูแลรักษานะคะ ในอันดับแรกเลยก็ควรที่จะพักการใช้งานนะคะ เช่นในคนที่นั่งนานๆแล้วมีอาการปวดขึ้นมา ก็ควรที่จะปรับพฤติกรรมไม่นั่งนาน หรือถ้าเป็นเก้าอี้ที่แข็งไม่เหมาะสม ก็อาจจะต้องหาเบาะมารองนั่งนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นเดินเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะคะ ทุก สามสิบ นาที การประคบก็ช่วยได้ ประคบอุ่นเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัว รวมไปถึงการยืดกล้ามเนื้อที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อสะโพกนั้นคลายออก แล้วก็ลดการกดทับค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้ทำไว้แล้วนะคะ ลองเข้าไปชมดูค่ะสำหรับการรักษาทางยานั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะสามารถช่วยลดอาการปวดและการอักเสบของกล้ามเนื้อสะโพกได้นะคะสำหรับยาที่จะใช้ในการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยลดอาการปวดในคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ นั่นก็คือยากลุ่มแก้ปวดอักเสบนะคะ ซึ่งสามารถใช้ตัวใดก็ได้ เนื่องจากว่ายาในกลุ่มนี้มีฤทธิ์ในการที่จะไปลดอาการปวดได้เหมือนเหมือนกันสำหรับยาในกลุ่มนี้นะคะ ที่นิยมใช้ยกตัวอย่างเช่นไอบูโปรเฟน นาพร็อกเซน หรือแม้แต่ไดโคลฟีแนกก็ได้ค่ะ หรือในคนที่มีประวัติของโรคทางเดินอาหาร เช่น เคยกระเพาะเป็นแผลกระเพาะทะลุอาจจะเลือกใช้เป็นยา เอ็นเซด กลุ่มใหม่นั่นก็คือกลุ่ม coxib เช่น celecoxib หรือ etoricoxib ก็ได้นะคะ เพื่อช่วยลดการระคายเคืองต่อทางเดินอาหารของยากลุ่มนี้สำหรับวิธีการรับประทานยานะคะ ถ้าในช่วงที่เพิ่งเริ่มมีอาการใหม่ๆ อาจจะทานยากลุ่มนี้อยู่สัก สองถึงสาม วันให้อาการอักเสบนั้นลดลงนะคะ โดยปกติยากลุ่มนี้ทานหลังอาหารอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่ายากลุ่มนี้มีผลทำให้เกิดอาการ dyspepsia ปวดท้องไม่สบายท้องรวมไปถึงถ้าทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานอาจจะทำให้เกิดแผลในทางเดินอาหารได้ ดังนั้นก็ควรที่จะทานในระยะเวลาที่สั้นที่สุดแล้วก็ขนาดยาน้อยที่สุด ถ้าอาการปวดดีขึ้นอาการอักเสบลดลง ก็อาจจะลดยาลงจนกระทั่งไม่ต้องทานยากลุ่มนี้เลยนะ ส่วนยาเสริมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้ได้ในคนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขา นั่นก็คือยาคลายกล้ามเนื้อ จะใช้เป็นนอร์จิสิกก็ได้ถ้าไม่มีข้อห้ามใช้นะคะ หรือจะใช้เป็นโทเพอริโซนก็ได้ค่ะ ทานร่วมกับยาแก้ปวดอักเสบกลุ่มตะกี้ที่พูดไปได้เลยนะคะหรือถ้าใครมีแค่ยาพาราอยู่ที่บ้าน ไม่มียาตัวอื่นเลย ก็สามารถใช้ยาพาราเซตามอลในการบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ แต่ยาพาราเซตามอลนี้จะไม่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีกล้ามเนื้ออักเสบด้วย อาจจะไม่ได้ช่วยลดการอักเสบเหล่านี้ แต่ช่วยลดอาการปวดได้ค่ะสำหรับยาทาถูนวดนะคะ ที่เป็นยาใช้ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นพวกสเปรย์ ยาหม่อง เป็นยาที่เป็นครีมเป็นยาที่เป็นเจลนะคะ สามารถใช้ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เนื่องจากว่าตัวยามันจะออกฤทธิ์แค่บริเวณตื้นๆที่บริเวณผิวหนังนะคะ กล้ามเนื้อ piriformis นี้อยู่ค่อนข้างลึก อาจจะลงไปไม่ถึงที่บริเวณกล้ามเนื้อ แต่ก็อาจจะทำให้อาการปวดบริเวณรอบๆนั้นดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใช้ไปแล้วรู้สึกว่าอาการดีขึ้นก็ใช้ต่อได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เนื่องจากว่าตัวยาที่เป็นยาใช้ภายนอกนั้นจะดูดซึมได้ค่อนข้างน้อย ถึงแม้ว่าในยาใช้ภายนอกที่เราใช้อยู่จะมีตัวยาสำคัญ เช่นเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด เช่นไดโคลฟีแนกแต่ปริมาณยาที่ใช้ในการทาภายนอกและ ผลของการดูดซึมตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดนั้นค่อนข้างน้อย แต่ก็มีข้อดีตรงที่สามารถใช้ได้ในคนที่มีข้อห้ามใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด ที่เป็นยาแบบรับประทานหรือยาฉีดนะคะ เช่นในคนไข้โรคไตเป็นต้นค่ะนอกเหนือจากการดูแลข้างต้นที่กล่าวมาแล้ว และการใช้ยานะคะ อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยรักษาอาการปวดสะโพกร้าวลงขานี้ได้ค่อนข้างดีและมีประสิทธิภาพนั่นก็คือการทำกายภาพบำบัดค่ะ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือของกายภาพรวมไปถึงการจัดปรับโครงสร้างของนักกายภาพนะคะ ก็จะช่วยทำให้อาการปวดเหล่านี้ลดลง และการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกวิธีและเหมาะสมเฉพาะเจาะจงกับผู้ป่วย ก็น่าจะช่วยทำให้อาการปวดนั้นดีขึ้นค่ะ และคนไข้ที่มีอาการปวดดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงค่ะ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายเฉพาะจุดนะคะ จะช่วยให้อาการปวดที่เหลือนั้นหายไป หรือแม้แต่ช่วยป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถที่จะเข้ารับการรักษากับนักกายภาพบำบัดใกล้บ้านนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆที่มีมาให้ท่านดู แล้วก็อัปเดตความรู้ให้ตลอดสำหรับคนที่ใส่ใจสนใจและรักสุขภาพค่ะ นอกจากนี้เรายังมีเพจ Facebook นะคะ ช่วยไปกดถูกใจแล้วก็กด See First ให้ด้วยค่ะ มีคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาสาระดีๆให้ท่านได้ดูได้ชมตลอดเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัดจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด หรือทาง ไลน์ แอดบัณฑิตคลินิก แอดบัณฑิตคลินิกที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ และท่านใดที่มีคำถามต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ตอนนี้มีแค่ช่องทางออนไลน์ให้ท่านนะคะ ก็คือทักแชทมาได้เลยค่ะ ในเพจ Facebook และ ไลน์ แอดบัณฑิตคลินิกค่ะ ท่านใดที่สนใจสิทธิพิเศษ สิทธิดีๆสำหรับสมาชิก สามารถกดสมัครสมาชิกของช่องเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ